มันไม่เอาโดรนมาบินข้างในครับเนี่ย
โอ้โหป่าลุงลังโดนฉันจะไปอยู่ตรงไหนอะฉันก็โดนอีก
น้องเก็บค่า
เก็บพริกครับ ดูดิครับ พริกที่มิกเมลเทนเยอะมาก ดกมาก เอาไปทำส้มตำนะครับ เดี๋ยวชิมให้ดู ไปตำพริก ตำเป็นแบบ แจ่วได้นะครับ เผ็ด
เนี่ยซื้อได้แต่ซื้อถุงเท้าซื้อไม่ได้
เหลือเชื่อ
น่ารักดี เอ๊
ยังไม่มันต้องยังไง
เรียบร้อยครับ
เอียงแล้วเปี้ยเลยพอดีเลยเปี้ยเลย ทำเลยลงพอดีเลย ลงพอดีไง
โอ้นี่นะครับ เสี่ยวต้นไม้มาลงตรงนี้ต้นใหญ่มาก อันนี้ต้นกี่ล้านครับเสี่ย
ไม่ถึงครับไม่แพงครับไม่แพงครับ
อันนี้ต้นอะไรครับ
อันนี้ต้นคูณทรัพย์ครับความหมายดีครับ จะได้แบบ
รวยๆ
มีเงินมีทองรวยๆเฮงๆ
You're always on my mind, that's how much I care. I can't think of a time that you weren't there. I know that I'd be lying if I didn't want you here. 'Cause baby, I'm in love and why can't you just let me in?